ฉันมองไปยังฟากฟ้าไกล ดาวดวงหนึ่งทอแสงเป็นประกาย ภูผางามใต้แสงดาวที่พรางพราย ดังอยู่เคียงข้างกัน ดวงดาราลอยชิดผาฉัน เพียงมุมมองที่เห็นเป็นอย่างนั้น ดาวโน้มลงก็คงเป็นเพียงภาพฝัน สิ่งที่เห็นนั้นลวงตา ดาวที่สุดปลายฟ้า ภูผาสีเงิน ช่างห่างไกลเหลือเกิน ไม่มีวันได้พบกัน เหมือนกับเธอและฉัน แม้จะรักกันเท่าไร แต่วันหนึ่งฉันคงต้องไป ดังเช่นดาวลอยลับไกลสู่ฟ้า โปรดอย่าถามว่าฉันเป็นใคร ไม่ต้องรู้ว่ามาจากไหน ขอเพียงแค่ตอนนี้ฉันมีเธอไกล อย่าหยุดเวลาไว้อย่างนี้ ดาวที่สุดปลายฟ้า ภูผาสีเงิน ช่างห่างไกลเหลือเกิน ไม่มีวันได้พบกัน เหมือนกับเธอและฉัน แม้จะรักกันเท่าไร แต่วันหนึ่งฉันคงต้องไป ดังเช่นดาวลอยลับไกลสู่ฟ้า ดาวที่สุดปลายฟ้า ภูผาสีเงิน อยู่ไกลกัน เหลือเกิน ก็ได้ทำการจบไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับเพลงดาวหลงฟ้าภูผาสีเงินของยุค เก้าสิบ นะคะ เก่าแก่มากๆเลยนะคะ ทุกคนก็อาจจะเก่าแก่กว่านั้นก็ได้นะคะ แต่ว่านาดาก็ไม่ได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างนะคะ ก็คือนาดาก็ไปเรียนเพลงนี้มาเนาะก็แบบเห็นว่ามันเพราะดีนะคะ ก็เลยลองเอามาร้องดูนะคะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่นาดาร้องได้ร้องเพลงลง YouTube นะคะ ก็ถ้าเกิดทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นาดาด้วยนะคะทุกคน ถ้าเกิดคลิปนี้เสียงตอบรับดีนาดาก็จะทำคลิปร้องเพลงไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ทำคลิปเกี่ยวกับเกมด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย